สวัสดีครับผม CZY Gamer นะครับผมวันนี้ครับเราจะมารีวิวฟูลทีม Manchester United นะครับผมเป็นปี FAC ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ากองหลัง สอง ตัวกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็โกเนาะไม่ใช่ปี FAC นะครับผมเขาหาไม่ได้เท่านี้แต่ว่ามันก็น่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่าตัวที่ผมอยากรีวิวจริงๆก็จะมีรุดฟานิตลอยครับแล้วก็ พอลป็อกบา หรือป็อกแบ็กนะครับ เขากลับมาแล้วครับกองกลาง meta ฝรั่งเศส ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโอ้โหผมบอกผมบอกเลยนะว่ายังไงก็ต้องมีเสียๆที่จะขึ้นบวกเจ็ดบวกแปดแน่นอนนะครับ ยังไงก็ meta ครับอดีต meta ปัจจุบันยังไงก็ meta ครับหลายๆปีที่ผ่านมาที่เขาเป็น limited ก็หาบวกเก้าบวกสิบกันจ้าละวัน มันก็ยังเก่งอยู่เพราะฉะนั้นตัวนี้มายังไงก็ meta บวกแปดอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้าน ผมว่าราคานี้ไม่น่าใช่ประเด็นเพราะว่ายุคนี้คือบวกเก้าบวกสิบ บวกตัวเวอร์ๆกันเป็นว่าเล่นแล้วนะครับถ้าจะมีโผล่มาก็ไม่แปลกใจ นะเอาเป็นว่ามาดูกันตัวแรกครับรุดฟันนิตรอยปี FAC นะครับตัวนี้ครับ เอฟ พี ให้มาเยอะมากนะครับสามสิบเอ็ดเลยนะครับซ้ายสามเหมือนเดิมนะจะมีแค่ไอคอน ที เอ็ม กับก็มีแค่ไอคอนกับไอคอน ที เอ็ม มั้งที่แบบซ้ายสี่ ที่เหลือจะเป็นซ้ายสามหมดเลยนะน่าเสียดายครับคือถ้าซ้ายสี่เนี่ยอนาคตบวกแปดผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่หน้าเป้าฟูลแมนยู ควรจะมีนะถ้าซ้ายสี่นะ แต่พอมันเป็นซ้ายสามเนี่ยความน่าเล่นมันก็หายไปเยอะนะครับ พลังแฝงนี่ก็เหมือนกับปีอื่นๆนะครับแค่มีหมาดมบอลที่เพิ่มเข้ามานะครับผม stat ก็โอ้โห อาจจะมีฝึกพิเศษบ้างนะครับบางตัวนะ อย่างเช่นรุดฟานิตลอยตัวนี้ก็มีการฝึกพิเศษความเร็วนะครับผมฝึกพิเศษมงบอลฝึกพิเศษวอลเล่ และฝึกพิเศษปฏิกิริยานะ แต่ถ้าฝึกดีๆรู้สึกน่าจะได้หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ นี่ถ้าได้ feature ไม่รู้ feature อะไรได้หรือเปล่าเนี่ยอาจจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบอยู่มั้ง มั้งนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะตัวแรกรุดฟานิตลอยครับต่อมากลางรุกครับสองตัวครับคันโตน่ากับชาวตันผมว่าจะเอาชาวตันมาเล่นกลางรุกนะ เพราะชาวตันนี่สองเท้าเนาะพลิกซ้ายพลิกขวาอุ้ยพลังแฝงใหม่เอ้ยปีนี้เล่นปีกเหรอ stat ดูไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับสองเท้าเหมือนเดิมนะครับ นิสัยที่เพิ่มเข้ามาครับก็จะเป็น too hard นะครับคนสองใจ นะ ก็คือวิ่งได้ทั้งเกมนั่นแหละครับจังหวะวิ่งความอึดเนี่ยจะลดน้อยมากๆนะครับแล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับถ้ามันเขียนมาแบบนี้แสดงว่าที่ผมคาดการไว้ก็ไม่ผิดนะครับว่าถ้านักเตะความอึดเราหายไปเยอะมากเนี่ยนักเตะเราจะเอ๋อขึ้นนะครับถ้าอ่านตามอันนี้เลยนะเมื่อทำการวิ่งความเร็วจะสูญเสียความอึดน้อยลงและในช่วงที่ความอึดเหลือน้อยเนี่ยความสามารถด้านต่างๆก็จะไม่ลดลงมากนะครับก็คือเล่นได้ทั้งเกมครับไม่เอ๋อนะครับผม finish shot ยิงไซก้อยยิงไกลเลี้ยงบอลหนึ่งหนึ่งแล้วก็ playmaker และคันโตน่าครับกับซานโชครับ คันโตน่ามี Aerobatic Finisher ด้วยว่ะซานโชนี่ก็มี Finish Shot เลี้ยงบอลเร็วนะปกติซานโชไม่มี Finish Shot แล้วก็ไม่มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับ อันนี้มันทำมาเพื่อปีแมนยูป่ะเนี่ย stat ตามที่เห็นเลยครับ ซานโชดูดีมากๆเลยว่ะราคาเท่าไหร่วะเนี่ย สามล้านสี่กับห้าล้านเก้า โหถ้าราคาแบบเนี้ย เอาจริงๆนะ ฟูแมนยูบวกห้าได้นะครับ คุ้มกว่าบวกแปดนะเนี่ย เพราะว่าถ้าบวกห้า stat เท่าเนี้ย มันโอเคมากเลยนะครับ stat ร้อยสามสิบเจ็ดถึงร้อยสามสิบแปดเนี่ย ซี ดี เอ็ม สองตัวสกอตแม็กทอมิเนกับพอลป็อกบานะสกอตแม็กทอมิเนก็มีสองใจนะครับ ส่วนป็อกบา finish shot ยิงไกลพร้อมนะออกแนวตัวรุกมากๆเลยนะ เกมรับก็หายไม่เยอะ ส่วนกองหลังเนาะก็ ซี บี คู่หู พลังแฝงใหม่ปะไม่มีว่ะตัวนี้ เก่าๆ เราไม่นับ แต่สวยอยู่นะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวา ไม่ดูแล้วกันอ่ะโกมิลินโควิดซาวิดนะครับเป็นโกที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะบวกสิบแล้วยังไม่เหนียวเลยแปลกๆครับ ส่วนสูงก็ดีอะ ที่เหลือสำรองไม่มีเลยนะครับตัวหลักเน้นๆนะครับผมส่วนแผนแท็กติกจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะถ้าเราได้มีโอกาสเปิดบอลบ่อยแล้วกลางรุกได้สอดเข้าไปเพื่อยิงบ่อยเนี่ยผมจะเอาชาวตั้นไปเล่นปีกซ้ายแล้วคันโตน่ามาเล่นกลางรุกนะเพื่อให้พลังแฝง Aerobatic Finisher ได้ ได้ใช้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับมาเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันนะสำหรับ Full Manchester United ปี FAC ชุดนี้กันครับ ส่งมาซานโช ซานโชวิ่งไปก่อนครับซานโชวิ่งไปก่อนครับเบียดกับดุมฟี่ครับมาดิครับเดี๋ยวรอครับป๊อกบามาแล้วครับ เติมเข้ามา ไม่เฮ้ยป๊อกบาคล่องจังวะ โอ้โหเป็น โอ้จะ <laughs> มันเป็นชาวตั้นวะ สงสัยต้องคันโตน่ากลางลูกวะถ้าอย่างเงี้ย ส่วนนิตลอยครับมีซีนขึ้นมาทันทีครับผมหลังเอาเท้าไปเตะขาเขาแล้วก็ได้ฟาวแบบงงๆครับ มันต้องนิตลอยเดี๋ยวว่าคมๆอ่ะ แรงคมครับรุดฟานิตลอยครับ กดปั่นค้างนะครับแล้วก็กดยิงนะ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องกดปั่นค้างแล้วก็กดวิ่งนะปุ่มวิ่งปุ่มปั่น แล้วก็ยิง แต่ป๊อกบาร์แม่งคล่องมากเลยคนดู ป๊อกบาร์แทงรู้ช่องมาครับให้ซานโชครับแล้วเปิดมาโกงๆให้นี่รุดฟานิตลอยครับไอสัตว์เอ้ยสายสาม ขึ้นบนมาครับซานโชครับไม่ได้ใส่ first touch ว่ะแต่ว่าใส่วิ่งแบบลด stamina แทนนะครับเร็วโคตรๆเลยครับดูฟรีตามไม่ทัน ดูฟรีตามไม่ทันเปิดมาซ้ายสี่ให้คันโตคันโตไม่ได้มง เปิดมงไม่น่าใช่ประเด็นละ ถ้าไม่ใช่ฟานิตลอยนี่เราไม่น่าเปิดมงแล้ววะ นะ ถ้าไม่ใช่นิตลอย ไม่หม่งดีกว่าโหสกอตแมคโทมิเน่ว่ะ เฟนาน เจ็ดเคเฟนานครับ ซานโช ซานโชส่งต่อ นิตลอยนี่เร็วมากเลยว่ะจริงๆถ้าถ้ายังไงซ้ายสี่มันเก่งแน่ครับ นึกว่าจะ double pass โอ้โหขาสั้นไปหน่อยชาวตั้น ชาวตั้นลูกพ่อ ชาวตั้นลงมาช่วยเกมรับครับแล้วเปิดมาให้เอริกคันโตนาครับ คันโตนาอย่างกับเตเต้อะ ถอยก่อน เย็ดเค โคตรเท่เลยว่ะเออสกอตแมคโทมิเน่สองใจ สกอตแมคเนโอ้โหสกอตแมคโทมิเน่สองใจ มาดิวิดิต ชาวตันครับจ่ายไปเลยครับเอเอริกคันโตนาครับเจอฟันไดครับ ส่งมาก่อน บนละกันช่องสวยแล้วนิเตอร์ลอย นิเตอร์ลอยไม่อยู่อ้าวซานโชมาไง ดวงล้วนๆครับไม่มีอะไรผสมครับช็อตนี้ครับ อุคีอีสปอร์ต แมนเชสเตอร์ปะทะเชลซี เดี๋ยวตาที่ขอยตานะครับว่าคันโตน่าจะต้องอยู่ตรงนี้ต่อหรือเปล่าอุ๊ย สวยมาก เพราะว่าจังหวะเมื่อกี้คือแมตช์ที่แล้วอ่ะเราได้เปิดบ่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าคันโตน่าอยู่กลางลูกมันจะได้หม่งบ่อยไง อยู่ตรงปีกซ้ายก็ได้หม่งอยู่นะ ถ้าเพื่อนมันเปิดดีอ่ะ ไปนานครับเปิดไม่มาสักรีครับ พี่อุยของเราครับแทงทีเดียวครับ เปิดมาโกงๆคันโต เอ๊ไงต่อนี่นี่ตะลอยแล้วเพื่อน ป๊อกแบ็กครับดีดมาโอ้ป๊อกแบ็ก เย็ดเข้ ช็อตนี้เราเปิดไป early cross นะครับ ถ้าเปิดไป early early cross อ่ะมันจะโค้งเข้าเท้านะ ก็ Aerobatic Finisher มันก็จะไม่ได้ไม่ได้โชว์เยอะแบบในคลิป อาร์ ไน อะครับที่แบบว่า ตีลังกาเท่ๆ scorpion kick อะไรเงี้ยมันจะโอกาสเกิดขึ้นน้อยมาก นะครับผมเลยเปิดแบบธรรมดามากกว่าไง แต่เปิดธรรมดาซานโชแม่งชอบเปิดมันเปิดเลยอะดิอะคันโตน่าลูกเนี้ยคนเดียวโล่งๆเน้นๆ เห็นไหม มันต้องเปิดแบบเนี้ย Aerobatic Finisher มันจะเห็นผลครับ เปโดเนโตเฮ้ยลูกสูตร ลูกสูตรไร้ค่าครับ ป๊อกบาจ่ายไกลครับเชื่อใจชาวตั้นครับ ชาวตั้นบอกแล้วไงต่อกูเองแล้วกัน มึงน่าจะล้มเว้ยมึงแตะลอดขาเขาแล้วมึงก็ล้มดิ อันนี้ไม่มี skill ความแบบ เป็นปีกนะถ้าเป็นปีกต้องกลิ้งแบบเนม่านะครับ ไม่ฟาวนะ <coughs> คือตัวมันใหญ่อะ ตัวมันใหญ่แล้วมันจ่ายเทพครับ จะรอมันก็ได้เนี่ยรอป๊อกบาร์ก็ได้เนี่ย โอ้โหเกือบเข้าแล้วนั่นน่ะ หืมแม็กคอมิเน่ครับ ไอ้นี่รับล้วนๆ ป๊อกบาร์ยังมีความเป็น ซี เอ็ม แม็กทอมนี่มัน ซี ดี เอ็ม ชัดๆแล้วล่างโล่งๆครับกันโตหน้าเปิดมาให้ชาว อ่ะไม่ใช่ชาวตันนี่หว่ามีผม ซานโชครับผม พี่หนาวพี่หนาวเฮ้ยเฮ้ยอุ๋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 ย อุ๋ย เชี่ยอุ๋ยอุ๋ยเบียดไม่เข้า อืมอุ๋ยเบียดไม่เข้าดีครับแต่ได้บอลครับ แล้วป๊อกบาเบียดบังครับ คือป๊อกบาเนี่ยดูมันเลี้ยงบอลแบบใหม่ดิ บอลมันติดเท้ามากครับผมชอบตรงนี้แหละครับคือมันเป็น ซี เอ็ม ไง เนี่ยดูดิ ดูดิ โอ้โหดูดิครับป๊อกแบ็คครับผมกูกลับมาแล้ว แมตช์นี้เราใช้คันโตน่ามาเล่นกลางรุกนะครับ เพราะว่าเราอยากจะเห็นว่ามันจะ aerobatic finisher ได้ดีแค่ไหน <laughs> เอาเอามาเล่นกลางรุกตาแรก ชาวตั้นเปิดมาตีลังกายิงเลยเหรอ สวยป๊อก สวยครับ คันโตน่าไปแล้วครับแล้วเห็นซานโชไหมครับความเร็ว เชื่อใจ นี่ นี่โอ้โห คำว่าเชื่อใจครับ ซานโชเร็วจี๊ดครับคือตอนนี้ที่ผ่านในหัวผมมีคันโตน่ามีซานโช ชาวตั้นนี่ยังแปลกๆอยู่ ไปกันต่อ นิตรอยครับวิ่งครับโอ้โหป๊อกบาร์ดูมันจ่ายบอลดิแล้วนิตรอยบังนิตรอยครับ กดบังมันกระเด็นครับ อ่ะปั่นซ้ายหน่อยแล้วกันโอ้โหเฮ้ยซ้ายสาม คมนะ หน้ากรอบแบบใกล้ๆอ่ะถือว่าคมนะซ้ายสามอ่ะ เอาดีแต่ก็ซ้ายสามมันก็ นะจังหวะวอลเล่ช่วงต้นคลิปมันก็ไม่ได้ทำได้ดีนะครับ วิดิตเชียฟูคุก ฟูคุก เฮ้ยวิดิตชิบหายละ เฮ้ย เชี่ยบอกว่ามันไม่เหนียวผมไม่ชอบทำไมทุกตัวที่ผมไม่ชอบมันต้องชอบโชว์เหนียวในคลิปวะคนดู ผมจำได้ว่าผมเล่นใน stream มาบวกสิบอะขยับโกแล้วมันก็ยังไม่เหนียวนะ เขายิงโคตรไกลขยับโกรอแม่งพุ่งไม่ถึงเฉยแบบมึงสูงสองเมตรสัตว์ แต่แมตช์นี้ครับใน stream นี้ในคลิปนี้เนี่ยโอ้โห มันจะเหนียวเกินไปหรือเปล่า What the fuck ซานโช อุ้ยวีดิตครับหวดว่าวครับ โดน เออต้องโดนต้องโดนวีดิตแม่งหวดว่าว นี่เราเป็นมาโก้ร้อยหม่งด้วยเฮ้ย บ๊อบบี้ชาลตันครับ เล่นช้าๆเล่นช้าๆเล่นช้าๆนี่ไงนี่ไง นี่ไง ดูท่า Aerobatic Finisher ของคันโตน่านั่นสิครับ คือแบบว่าบอลแม่งอยู่ตรงขวาสุดเลยนะพี่แกเอี้ยวแบบเอี้ยวแล้วเอี้ยวอีกนะ เป็นไงบ้างสำหรับ Manchester United ปี FAC ชุดนี้ครับต้องบอกเลยว่ามีตัวที่ผ่านแบบเยอะอยู่นะก็คือคันโตน่าแล้วครับหนึ่งนะครับผม Aerobatic Finisher นะครับปกติคันโตน่าก็จะเป็นแบบว่าครบเครื่องนะครับเล่นกลางรุกเล่นปีกเล่นหน้าเป้าเล่น ซี เอฟ เล่นได้หมดนะครับแต่พอมี Aerobatic Finisher เข้ามาเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการเปิดให้คันโตน่าเนี่ย มันมันยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนนิสเตอร์ลอยครับ สำหรับผม มันก็เก่งนะแต่ก็ยังคงเหมือนเดิมครับที่ใช้คำว่าท้ายซ้ายสามมันไม่ชัวร์ครับ มันอาจจะมีซ้ายสามที่ช็อตคมก็จริงแต่ว่าถ้าเล่นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ทำได้บ่อยแบบชัวร์ๆไง เออมันต้องมีสักแมตช์นึงแหละที่แบบว่าเข้าซ้ายแล้วยิงแล้วมันแบบ ง่ายๆแต่มันไม่เข้าอ่ะเพราะมันซ้ายสามนะครับหมาดมบอลก็ไม่ได้แผงฤทธิ์เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าดีนะผมว่ามันดีตรงที่ first touch วิ่งเร็วมากเลยอะเวลามัน first touch แล้วมันพุ่งดีครับด้วยส่วนสูงที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดด้วย ตัวใหญ่แล้วแบบพุ่งเร็วๆแต่ก็ติดซ้ายสามอยู่ดีนะครับซานโชผ่านครับ มีทุกอย่างครับผมแต่เปิดบอลอาจจะต้องแบบว่า บรรจงเปิดนิดหน่อยนะครับ บรรจงเปิดตามจังหวะเกมหรือว่าเอียวให้มันถูกครับ ถ้าเอียวไม่ถูกก็ early cross เท่านั้นเลยเพิ่มความแม่น แต่คือเร็วครับเร็วปั่นได้เปิดได้มันก็แจ่มแล้วนะครับซ้ายสี่ขวาห้า ของดีครับซานโช เอาตั้นผมว่าเฉยๆนะ ผมยังเฉยๆอยู่ว่ามันมันเป็นอย่างที่บอกในคลิปตอนรีวิวว่ามันเหมือนจะปีกก็ไม่ปีกจะกลางรุกก็ก็ก็ได้แต่แม่งยังไงไม่รู้ครับเหมือนไม่สุดสักทางแล้วแต่ชอบส่วนตัวผมเฉยๆ แค่รู้สึกว่ามันเป็นกลางรุกที่คล่องขึ้นเฉยๆครับ ก็เลยเฉยๆ ป็อกบาครับโคตรชอบครับ เป็น ซี เอ็ม ที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ ความเร็วอาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ว่าก้าวขาทีนึงยาวมากนะครับ เกมรับก็ไม่ได้แน่นด้วย มันคือธรรมดาหมดเลย เกมรับธรรมดาเบเบเลย แต่ว่าเกมรุกนะ การเลี้ยงบอล การเปิดนะครับ การยิง เนี่ย เวลาเลี้ยงซิกแซกอะโคตรจะคล่องเลยครับ แตะหลบเปิดไกล จ่ายไกล killer pass เนี่ย ถ้าเอามาเพื่อเล่นเกมรับแบบไม่ดีอยู่ละนะ ต้องมี ซี ดี เอ็ม เกมรับช่วยอย่างสกอตแม็กโทมิเนนะครับ ไอ้นี่ก็รับล้วนๆเลยไม่มีอะไรเลยครับ ชนอย่างเดียว ชนบ้า มีแค่นี้ครับ
Yeah.
ซี บี สองตัวก็เก่งนะครับ แต่ก็เฉยๆอะเนาะ เราไม่ได้รีวิว สองตัวนี้อยู่ละ ก็ก็เก่ง เท่ากับว่าผ่านมีคันโตนาซานโช แล้วก็ป็อกบานะสามตัวครับ อีกสามตัวผมยังเฉยๆอยู่นะครับประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ชอบคลิปนี้ชอบ Full Man U ปี FAC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ